พ่อน้องออนิวโฉมเก่า ขวัญใจคนจน งบผ่อนห้าพันครับ ไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้ว ของดีของถึก
เสียงดังเนี่ย ปลุกใจ
<laughs> ปลุกใจปลุกใจ ให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ดูอุ้ยรีบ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  <laughs> เดี๋ยวเจ้าจะมาเกิด
<chuckles> เออ
inner หรือเจ้าชิบเฝ้าจะรีวิวแบบธรรมดาเจ้าเบิ่งไปซื้อบ่ซื้อก่อนไอ้ที่ใจเย็นตึ๊บอยู่นั่นละ
เออ
<laughs> อ้าว
อ่ะ
นะ All New Isuzu D-Max สองจุดห้า L หรือ Z ไม่รู้ ดูดูไปก่อน เดี๋ยวบอกนะเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ
เดี๋ยวเขาก็ด่าอีกว่ามึงเป็นคนขายแนวใดของมึงนี่มึงมาบอกนี่
<laughs> รถมันไหลรถมันไหล
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเบิ้งให้ว่ามัน L หรือมัน Z ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight แอล อี ดี โฉมนี้จะเป็นปี สิบสี่ กับ สิบห้า โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะฟิล์มเดี๋ยวติดให้มันขี่กากมันขี่ไร่บ่งามผสมราคานะปี สิบสี่ สีดำ Z โอ้ ตัว Z ตัว Z ตัวท็อปสุดเลยนะกุญแจรีโมทสองดอกคุณ สวยงามเอาแบตเบิด โชว์เหล็กไหมโชว์สตาร์ทเครื่องไม่ได้ดอก แบตเบิดโยเดี๋ยวเปลี่ยนแบตมาให้ สีสันสวยงาม ผ่อนเพียงแค่ห้าพันตลอดสัญญา สวยๆ ดุดุดันดัน ไม่เกรงใจใคร คุณจะรอดได้บ่ฮะ <laughs> เอามาดูห้องเครื่องกันก่อนชวบโอ้โห เครื่อง สองพันห้า นะ สองพันห้า วี ซี เอส Turbo จ้ะนะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยนะมอกอยู่ครบ มาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนห้าพันไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมดูจากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น